สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงเฟิร์มแวร์ของเจ้าเครื่อง iPlay นะครับ ในกรณีที่ ลูกค้าอยากลงเฟิร์มแวร์ใหม่เลยหรือ บูตเครื่องไม่ขึ้นนะครับ บางทีอาจจะไปลงอะไรไว้ผิดนะครับ วิธีการนะครับ สมมุติถ้าเราบูตไม่ขึ้นนะครับ ให้เรากด ปุ่ม power นะครับ กับปุ่มบวกเพิ่มเสียงพร้อมกันนะครับ ปึ๊บปรากฏค้างไว้สักพักหนึ่งหน้าจอ iPlay จะขึ้นมาเป็นเข้าโหมด เหมือน Recovery นะครับ ถ้ากรณีไม่อยากลงใหม่เนี่ยครับ มันจะมีวิธีการ Recovery ก็คือให้ไป delete data ได้เลย ก็คือเข้าไปที่ Recovery Channel นะครับ แล้วเข้าไปลบ ทั้งหมดปุ๊บ เครื่องก็จะ reboot ได้ ขึ้นมาปกตินะครับ หรือถ้าอยากลงใหม่เนี่ย ให้เลือกมาที่ Force Recovery นะครับ หน้าจอมันก็จะดับไปนะครับ ให้ท่านต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ใน iPlay นะครับ ทุกเครื่อง ท่านสามารถทำเองได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยครับ ผมจะทำไว้เป็นโฟลเดอร์นะครับ เข้ามาเลือกที่ตัวนี้นะครับ เป็นภาษาจีนเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น พอเราเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในโหมด Recovery แล้วนะครับ ก็ มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่ท่าน ได้ลงเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วกด Run นะครับ รอมันจน part ทั้งหมด นะครับ iPlay ก็จะได้เฟิร์มแวร์ใหม่ เลยนะครับผม ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวจะมีเฟิร์มแวร์ 5.0 5.0.02 มาเลยนะครับกำลังทำอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ